ฉันอีให้โอกาสโมซู อีก3 วัน เรามาเล่นเกมกัน เชฟที่เป็นคู่แข่งของโมซวน เก่งมากเลยนะ โมซูอีไว้ไหม
ไว้แล้ว การทำอาหารเนี่ย มันก็เหมือนอยู่ในสนามรบ ความพ่ายแพ้ หรือว่าชัยชนะ มันวัดกันที่รสชาติ ไม่ต้องตกใจน้ำแตงโม คอนคอน การแข่งขันฮันเตอร์เชฟไม่ใช่เรื่องโม้ๆนะหนุ่ย หนุ่ยต้องไปเรียนเพิ่มเติมกับไอ้ซ้อนอดีตแชมป์ฮันเตอร์เชฟ อีไปแข่งฮันเตอร์เชฟ รู้แล้วเหรอ ว่าเขาแข่งกันพันผือ แล้วนี่มึงท้อมาโดยไม่รู้อะไรเลย การแข่งขันฮันเตอร์เชฟ นั่นไรอะลุงเอา ตุ๊กตาไงประกอบภาพในการเล่าเรื่องมันนั่งลุงไง การแข่งขันฮันเตอร์เชฟ อีแบ่งเป็นสองทีม คือทีมทำอาหารกับทีมออกล่าหาวัตถุดิบ สมัยกูเนี่ย ไอ้ชัยกับไอ้หง เป็นคนทำอาหาร ส่วนกูเนี่ย ก็ออกไปตามล่าหาวัตถุดิบเอามาป้อนให้กับทั้งสองคนเพื่อทำการปรุงอาหารไอ้ชัยหันไปถามอีหงเราทำอะไรกันดีหมูตัวนี้น่ากินจังเลย
ก็แล้วแต่เฮียชัยก็แล้วกัน
แล่แล้วกว่าลุงขาดทุน
ทำอะไรหนุ่ยชอบมัดแหละ
เดี๋ยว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 หมูแดง
ฮัลโหล
สุภาษิตจีนแรงไว เดินมากพี่ก้าวเดียว หล่อมแมททางด้าน
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น สู้ไปให้สุดเลยนะเว้ย คนเราอิล้มไปสักกี่ครั้ง เราก็สู้ไม่ได้ ผมมารู้ไม่ไหวฉันหาไม่แต่ปันผือผมก็ไม่ยอมแพ้
เฮ้ย
ลบได้เพ่
พี่พังมันเอาเรียนไปแล้วเฮ้ย
กูว่ามันไม่ได้เล่งมึงอะ